เอาแหละสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมชื่อช่อง Aidin Ziq นะ วันนี้ผมจะมาสำรวจ Woodland Mansion นะ Woodland Mansion ก็คือคอนโด คอนโดหรูหรา ปีหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โอเค จากคราวที่แล้วเราก็สำลิสำรวจ Ocean Monument แล้วก็คือพีระมิดเบอร์มิวดา เบอร์มิวดานะครับเขาเรียกอย่างนี้เหมือนที่พี่แล้วเราไปสำรวจพีระมิด วันนี้เราจะมาสำรวจคฤหาสน์นะคฤหาสน์สุดหรู หรูในปีหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อย่างแรกเราจะ ลงไปข้างล่างหู อันนี้มืดนะ บอกไว้สไตล์มืด ผมบอกให้รู้ครับ มืดจี มืดนะ เราต้องกินยาเสริมตรงนี้ บรรยากาศดูน่ากลัว น่าจะน่ากลัวไปถึงนี่ ลอง timelapse ครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ทำลายม็อบในแมนชั่นไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราก็สำรวจต่อนะ สำรวจต่อไปเรื่อยๆ สำรวจต่อไปเรื่อยๆ เราจะเจอสมบัติไหม เราจะเจอสมบัติตรงไหน ก็มาลอง timelapse กันครับ โห เจอสมบัติ เปิดดู โห หนังสือ ของดีนะ เอาบีบรูทมาด้วย เหล็กมาด้วย เนื้อเน่าน่าจะไม่ควรจำเป็นอยู่ แต่ก็เก็บมานะเนื้อเน่า เก็บบีบรูทมา เก็บเนื้อเน่ามาก่อนนะ เนื้อเน่าไม่ได้มีประโยชน์ เก็บอันนี้มา มา มา เราไม่เอาใหญ่นะ เราจะไปยิงที่อื่น โอเค โอเค ออกจากห้องนี้ก่อนนะ เราจะออกจากห้องนี้ เตียงสุดหรู โห แกทำอะไรอยู่ตรงนี้ โดนยิงแน่นอน ถ้าแกไม่อยากโดนทำลาย ก็ยกมือขึ้นซะ ยิงนี่แหละ มาสำรวจต่อ ยิงนะ โดนยิงเลย นี่ มีใครอีกบ้างที่จะโดนยิง โอเค เราไปหาคนที่เราจะยิงกันก่อนเลย อยู่ไหน คนที่เราจะยิงเนี่ย นี่ใช่ไหม แกยกมือขึ้นซะ ไม่งั้นจะโดนยิง จิ้วเลย ตายซะ ปิ๊ยิง ยิ ง ยิง ยิงเลย เห็นไหม ต่อมาเราก็จะจับ Allay ที่เราไปช่วยเขานะ อยู่ไหน เขาน่าจะต้องอยู่แถวๆนี้ โอเค ไปสำรวจที่นี่ต่อ อยู่ไหน แกอยู่ไหน ฉันจะมาช่วยแก เอ๊ะ แกใช่ไหม ที่จับ Allay ฉันช่วย แกจะแน่ ยิง แกตายแน่ ยกมือขึ้นซะ ถ้าแกทำอย่างนี้อีก ฉันจะทำร้ายแก ไม่ต้องหนี อยู่ไหน อยู่ไหนเจ้าแก อยู่ไหน เข้ามาเดี๋ยวนี้ ยิงกระจกดูสิ ไม่แตกครับ อันนั้นนี่น่าจะไม่แตกนะ แค่ใช้ แค่ใช้ pickaxe ทุบ แต่ในโหมดที่อาทิตย์ทุบได้ทุกอย่าง Infector ตัวนั้นน่าจะหายตัวแล้วครับ โอเค ภารกิจต่อไปเราจะไปตามหา Allay ที่เราช่วยนะ โอ้อันนี้ห้องนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่ ตีแหละ ตีเลย ตีเลย ตีมัน มาทำอะไรที่นี่ มาจับ Allay เพื่ออะไร โอเค เราก็ไปหาอย่างอื่น ไปหา Allay กัน ไป โอเคเหมือนเห็นนะครับ มีดอกไม้ นี่เขาหลูนี่หลูในปีหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเลย ผมบอกไว้ นี่โทเทม โอ้รูปปั้นอลังการ รูปปั้นอลังการนะครับ แต่ที่นี่มันเป็นคฤหาสน์ของตัวร้ายคฤหาสน์ตัวร้ายนะครับคฤหาสน์วัวร้ายมันจะเป็นแมนชั่น Woodland Mansion ตีเลย มันจะมี มันจะมีพวกม็อบเลดที่มาจาก Woodland Mansion มันมีหน้าที่จะไปจับจัด เราจะเบ็ดเลย เป็ด เป็ด เข้ามานี่ซะ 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 อย่าเพียงจะหนี นี่ ห้ามเพียงหนี แกเป็นคนที่ทำลาย Allay ของฉัน ไม่ใช่ ทำลาย Allay ของเขาทำไม โอเค ยิงยิง ปิ้ว ปิ้ว ยิง แกเจ็บเหลือสองหัวใจ เหลือสองหัวใจหนึ่งหัวใจ แกเข้ามาซะ มานี่ Enderman ไม่มีสิทธิ์ยุ่ง Enderman ไม่เกี่ยว มันไม่ใช่เรื่องของ Enderman ครับมันเป็นเรื่องของ raid mob โอเคตรงนี้มี Allay ไหมไม่มี เรา เราว่ามันจะอยู่ในห้องอื่น ห้องนี้เป็นแบบนี้แต่อยู่อันอื่น โหซอมบี้ villager ก็โผล่มาครับมันไม่ได้มาจากหมู่บ้าน มันโผล่มาเอง มัน Enderman อีกแล้ว โอเคเราจะให้ของ Allay นะ เพราะเพราะว่า Allay ลงที่นี่ เผื่อพี่เลเจอร์เผื่อจับเข้ามา ในตามชั้นมาด้วยการถือสมุด และหาชั้นให้เจอนะโอเค เราก็พา Allay กลับบ้านไปกันนะครับ Allay เขาจะกลับบ้านกันแล้ว โอเค นายจะกลับบ้านไหม
ฉันจะกลับบ้าน
โอเคถ้านายอยากกลับบ้าน นายต้องตามฉันมานะ โอเคครับ Allay ตัวนี้มันน่าจะเป็น Allay ที่ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของ Trial Chamber นะ มันเป็น มันอาจจะ อยู่ที่นี่ก็ได้ Allay ตรง นั้นนะครับ แต่ผมจะพาเขามาบ้านใหม่ ขุดอันนี้ก่อนละหาทางออกจากที่นี่ห้องแปลกๆนี่ห้องแปลกๆยังกับ backroom ครับ กินยาเสริมก่อนกินยาเสริมกินยาเสริม โอเคมีดอกไม้วางอยู่ในนี้เพื่อความตกแต่งครับ เราจะออกจากที่นี่เลยนะ ออกจากที่นี่ยังไง ขุด มีตรงที่ขุดไหมมันมีมันอาจจะมีกระจกอยู่ข้างล่าง เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย โอเคครับ ไม่ต้องไปสนใจเสียงนั้นครับมัน หู ในกล่องนี้มีอะไรไหม ไม่มี เราไปหาอย่างอื่นบ้าง ที่หาอย่างอื่นบ้างมัน มันมีอะไร โอเคงั้นเราไม่หาแล้ว เราจะออกจากที่นี่แล้ว เพราะว่าเราจะพาเลตัวนี้กลับบ้านครับ นี่ทางออกของเรา มาสักที ตรงนี้นี่เองครับเป็นทางออกของเรา คลิปนี้ ก็ถือว่า จบแล้วนะครับ คลิปนี้จบไปพอดีเลย คุณผู้ชมมีอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเอาแหละงั้นก็ bye bye ครับ